สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็จะพามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่วิหารพระโพธิสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อยู่ติดแม่น้ำแควนะคะ อยู่ติดสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยนะคะ ตอนนี้ก็เจ้ตุ่มพามาชมวิหารก่อนนะคะ นี่ค่ะ เงินทองทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะเลยนะคะ ดูทองคำค่ะ ทองคำเยอะมาก โอ้แดดร้อนจัดมากเลยนะคะ บ่ายสองกว่า เรามากัน เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันนะคะ แดดร้อนจัดมาก โอ้พี่น้อง เราจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมกันนะคะ โอ้วิหาร วิหารโพธิสัตว์กวนอิม เราไหว้ข้างล่างกันนะคะ นี่ค่ะ แดดร้อนมากพี่น้อง แดดร้อนจัดมากเลย เฮ้อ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 ร้อนร้อนร้อน มีเราคนเดียวมาเดินตากแดดถ่ายรูปอยู่เนี่ย <laughs> มีเราคนเดียวมาเดินถ่าย ตากรูปถ่าย ตากแดดตากรูป ตากรูปถ่ายรูปตากแดด นี่ค่ะ เจ้าแม่กวนอิม นี่นะคะ เจ้าแม่กวนอิม สาธุ นะโมไตซือไตปุยกิวโคกิวหลังโกไตเหลียงกำกงสิมโพสัก นะโมไตซือไตปุยกิวโคกิวหลังกงไตเหลียงกำกงสิมโพสัก นะโมไตซือไตปุยกิวโคกิวหลังกงไตเหลียงกำกงสิมโพสัก นะโมฮุกนะโมฮวบนะโมเจ๋งนะโมกิวโคกิวหลังกงไตเหลียงกำกงสิมโพสัก ตั้งจีโตโอมกิเลฮอตโตกิเลฮอตโตกิอฮอตโตแล้วกิอฮอตโต สัมภอ เชียงหล่อซิ่งตีหล่อซิ่งนั่งเหลยหลังหลังเลยซิงเจเขียใจ เอ็งหวยอุ้ยติ้งนำโมหมออปกเยี่ยปอรอปิก สาธุ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ อืมกล้องก็คงจะร้อนแล้วนะคะพี่น้อง ค่ะ เจ้าแม่กวนอิม องค์ใหญ่มาก อากาศก็ร้อน ฝั่งนู้นจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิหาร ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้